ไอ้นี่เขากิเลสเหมือนกันนะฉลาดยัง เข้าใจไหม เขาเกิดขึ้นมาอะไรก็โลโกโสกันนะอยู่อย่างนั้นนะนะนะ ไม่มีอะไรดีๆเหมือนเขาใส่ตัว แล้วก็ไม่ต้องเชื่อเราคุยด้วยของนี้มันรู้ได้เป็นปัจจตังแต่ละบุคคล เข้าใจยังนี่ปู่แดงมันประกาศทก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 เลย อาจารย์นี้ประกาศทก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 เลยเนี่ยของแท้ แล้วเธอเอาตำราไปไล่กับมันดูดิ เอาเปิดยานให้เธอได้บ้าง ฆราวาสเนี่ย เก่งกว่าพระอีกจะบอกให้ ที่เขาไม่บวชอ่ะแปลว่าเขาพ้น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว เข้าใจไหม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว จะเข้าใจยังไม่ใช่วิปัสสนุกิเลสดิ พระกับฆราวาสแตกต่างกันแค่สีเสื้อเฉยๆที่เข้าใจไหมแต่มันหลุดพ้นที่จิตดิ อย่างนี้ถ้าบวชเป็นพระแล้วทุกคนเป็นพระอรหันต์หมดอย่างนี้ก็